ปกติกินแต่แบบมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอะไร
โอ้ย
อันนี้ครั้งแรกเลยนะมะพร้าวกะทิที่อัมพวาค่ะ
มันจะนิ่ม
สดจากต้นให้ดู
อื
อันนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วนะคะ
ม
มันอย่างเดียวพี่
ต้นหนึ่งอ่ะมีหลายทลายแต่ว่าหนึ่งทลายแต่มีแค่ลูกสองลูกแค่นั้นที่เป็น
อ๋
อ๋
กะทิ
มันจะไม่เป็น
อ
อ
อันนี้อะไรมะพร้าวกะทิเหรอ
อันนี้อะไรมะพร้าว
ทีค่ะ
โอ
กะทิ มันกิ้นได้เลยเหรอคะ
กินได้เลยค่ะ
มะพร้าวกะทิ
ดูดิ
พี่ชิมนี่ได้ อันนี้ใส่น้ำตาลแล้ว
อ๋อมันมีใส่น้ำตาลแล้วเหรอ
พี่จะ ทานกับน้ำยังไม่มีน้ำตาลค่ะทานกับน้ำตาลน้ำเชื่อมเมบูลอยรสชาติ
อันนี้มะพร้าวมาจากไหนนะครับ
ที่เนี่ยค่ะอัมพวา
มาจากต้นมาจากต้น
อ๋อเหรอมะพร้าว หาเรื่องให้แล้ว
อัมพวาบางคุณทีเลย
ชิมได้ใช่ไหม
เฮ้ย
ชิมได้เลยพี่
คะ
ก็คือเป็นมะพร้าวของอัมพวาเลย
ใช่จะเป็นบางต้นแล้วก็เป็นบางลูก
อุ้ย นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ
เป็น
เฮ้ย
น่ากินมาก
บางต้นแล้วก็
อันนี้ใส่น้ำตาลหรือยัง
ยังค่ะ
เอาเหรอแล้วอันไหนใส่น้ำตาลแล้วอ่ะ
ที่จะชิมที่ชิมจะใส่แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ดาวมือไวเลยนะ
ชิมฟรีนี่หยิบไปเลย
ชิมเลยค่ะ บอกพี่โอเป็น
เฮ้ย
มันจะออกมันๆใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือแบบสดๆใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่แต่หนูไม่
ส่วนใหญ่เขาซื้อแบบไหนกัน
ถ้าจะอร่อยนะถ้าฟูมันก็จะนิ่มถ้าเป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนที่พี่ทาน
อ่า มีใครเคยกินมะพร้าวแบบนี้บ้างคอมเมนต์หน่อย
ถ้าฟูก็จะนิ่ม
อ๋อ
นี่อ๋อนี่เขาก็ขูดไว้แล้ว
ฟูฟูมันจะนิ่มใช่ไหมคะอันที่ทานเมื่อกี้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่แต่ถ้าอย่างเงี้ยที่ทานคือเนื้อนี้คือเนื้อหนุก
ดาวอยากลองกินอันไหน
อยากลองอันฟูฟูเอา 90 บาท
ได้พี่ข้าวกะทิ
เดี๋ยวตักกินตรงนี้เลย
มันจะนิ่ม
มะพร้าวกะทิที่อัมพวาค่ะ สดจากต้น
มันต้องใส่อันนี้ด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ลองทานเปล่าๆ
อ๋อกินเปล่าๆก่อนนะเดี๋ยวลองกินเปล่าๆก่อน
จะได้รู้รสไง
เออ
ไม่เอาไม่เอา
ไม่ เอาครับไม่ได้เดี๋ยวผมอยากซื้อ
หนู
ขอดูหน่อยผมขอดูหน่อย
ติดตามมันหนูชอบ
โอ้นี่
อุ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
อันนี้เขาเรียกมะพร้าวอะไรนะครับ
มะพร้าวกะทิค่ะ
มะพร้าวกะทิ
มะพร้าวกะทิ เฮ้ยปกติกินแต่แบบมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวอะไร
โอ้ย
อันนี้ครั้งแรกเลยนะ
เออ
มันจะมันอย่างเดียวพี่
ต้นหนึ่งอ่ะมีหลายทลายแต่ว่าหนึ่งทลายแต่มีแค่ลูกสองลูกแค่นั้นที่เป็น
อ๋อ
มันจะไม่เป็นบางต้นพี่
อ๋อ
ทลายยังมีแค่หนึ่งสองลูก
เฮ้ยอยากลองกินอ่ะ
อ่ะ
ได้หมด
ขอดูความเยิ้มหน่อยโอ
นี่ค่ะทุกคน
้
อันนี้เราลองชิมแบบเยิ้มๆก่อนนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
แบบยังไม่ใส่น้ำตาล
ใช่
จะเป็นยังไงบ้าง
มันจะมันอย่างเดียว
มัน
ถ้างั้นแบบลองใส่น้ำตาลให้หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เออมะพร้าวกะทิมะพร้าวกะทิ
พี่ดัก
ดาว
โรยน้ำตาลแบบนี้นะคะ น้ำตาลถึงค่ะ
ใส่น้ำตาลใส่หวานเย็นลอดช่องทับทิมกรอบได้หมด
<laughs> อ๋อ ใครเคยกินคอมเมนต์หน่อย
นี่ทุกคนให้ดู อันนี้ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วนะคะ มันจะหวานขึ้น แล้วก็มันจะมีความแบบมันๆหนึบๆ เฮ้ย อร่อยดีค่ะทุกคน
เนี่ยมันกินได้ทั้งหมดเลยใช่ไหม
ได้หมดเลยพี่
เออ
เฮ้ยถ้ากินหมดลูกนี่คืออิ่มเลยนะ
<laughs> นี่เพิ่งแวะร้านแรกเลย
นี่ร้านแรกเองอะ
เห็นเดินเขามองพวกพี่โอ้ใช่ใช่เพราะหนูดูอยู่ประจำ
<laughs>
พี่ชอบทำ
นี่ร้านแรกเลยนะ
นี่
อันนี้เป็นเนื้อโอ้โห
เป็นแบบนี้ เนี่ย เป็นแบบนี้เลยกินกับน้ำตาลมันจะมีความหวานขึ้นค่ะทุกคน
มะพร้าวกะทิอัมพวาเนี่ย
มีทั้งแบบเลือกเนื้อได้
อ๋อนี่ 70 บาทอันเล็กเนาะ
มันมีสองแบบคือน้ำใสกับน้ำข้นที่พี่ดาวทานอันนี้คือน้ำใส
อ๋อมันมีน้ำใสน้ำข้นนะ
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
ใช่
เหมือนก๋วยเตี๋ยว
เลย
ถ้าน้ำข้นนะมันจะฟู
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่น้ำใส
ใช่เนื้อจะหนึบหนึบ
ถ้าเรากินแล้วสองอันนี้เราชอบอันแบบนี้มากกว่า
อ่า
ใช่เนื้อจะหนึบ
มันจะหนึบ
เนื้อมันหนึบใช่อันนี้
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อยเดี๋ยวให้ดูนะ อื้อหือดู ตักขึ้นมา
ใครเคยกินบ้างคะทุกคน
หุย มันตักจนถึงไอ้นี่เลยเนาะ
ได้แต่พยายามอย่ากินติดกะลาพี่จะกินแค่ตัวเนื้อเพราะ
อ๋อ ตัวเนื้อมันจะมันกว่าใช่ไหม
ใช่มันจะมันกะลาเดี๋ยวมันน้ำกะลามันจะออก
เดี๋ยวผมลองชิมดูนะ อืมนุ่มมาก
เป็นธรรมชาติ
อืมอร่อย
ถ้าใส่น้ำตาลมันจะหวานขึ้น
ถ้าคนชอบใส่หวานก็เอาน้ำตาลใส่โรยได้
อืม ผมชอบเบาหวาน <laughs> อืม
โอ้โหหมดเลยหมดเลยน้ำตาล
ไม่เป็นไร
อืม อร่อยอ๋อนี่เหรอต้นมันเหรอเรา
ใช่อะต้นพันธุ์
อ๋อ
นี่เพิ่งเคยเห็นต้นมัน
พี่ต้อง
แจกเลยแล้วกัน
ทาลิปฟินเวอร์หนู
<laughs>
ฟินเวอร์ให้พี่เขาด้วยค่ะคนละแท่ง ทาปุ๊บขายดีเลยค่ะ ทาปุ๊บฟินเวอร์เลยค่ะ
โอเค
ยืนตรงไหน
มาเลยมะพร้าวดีกว่านะ
<laughs>
โอ้พี่ก็แกล้งไม่ได้
โอเค หนูยืน
โอ้โหผมมาอ่ะ มาแล้วดูหุ่นดิ
อันนั้นหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค เดี๋ยวพี่ดูรูปก่อน
ได้ไหมคะ
สวยไหมสวยไหมเอาใหม่ได้นะ
โอ้ เนี่ยสมควรจะเป็นนี่กันจริงเพราะถ่ายแต่เมียตัวเองสวยอ่ะกี่ลูกกี่ลูกก็ถ่ายแต่เมียตัวเองสวย
<laughs> เอาหัวเราะด้วย
เอาวิดีโอวิดีโอ
พี่หอหนูขำแล้วนะ
เออ
กดปิด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ อย่าลืมทาลิปนะ
<laughs> ขอบคุณมากเลยครับพี่อร่อยมากเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ